เข้าใจแล้วครับผมมาจากแปลสคริปต์ YouTube นี้เป็นภาษาไทยเต็มรูปแบบความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำ โดยยังคงโครงสร้างเดิมไว้คือมีฮุก สามสิบ วินาทีแรก intro ของช่อง GearHub และไม่มีหัวข้อหรือการเน้นตัวอักษรนะครับ คุณเคยจินตนาการไหมว่ามีเหตุการณ์ที่รัสเซียทำให้ทั้งโลกต้องอึ้งกับเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยที่สุด จนแม้แต่มหาอำนาจทางทหารรายใหญ่อย่างสหรัฐก็ต้องจับตามอง นั่นแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในงาน Aero India สองพันยี่สิบห้า งานแสดงการบินระดับนานาชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย ที่กลายเป็นเวทีเปิดตัวเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ของรัสเซียที่ทำให้ทุกสายตาต้องหยุดมอง เต็มไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ดีไซน์ล้ำยุคและราคาที่ทำให้ทั้งนักวิเคราะห์การเมืองและเศรษฐกิจต้องหันมาสนใจติดตามให้จบเพราะคุณจะได้รู้รายละเอียดทั้งหมดของเจ้าเครื่องบินรบตัวนี้ รวมถึงราคาจริงที่เปิดเผยและผลกระทบต่อสมดุลทางการทหารทั่วโลก ยินดีต้อนรับสู่ช่อง GearHub พื้นที่ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของเทคโนโลยีการทหาร การบินรบและนวัตกรรมใหม่ที่กำลังเปลี่ยนแปลงอนาคตของกองทัพทั่วโลก ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุม ทุกข้อมูลและทุกเรื่องราวของเครื่องจักรสงครามสุดล้ำสมัยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเพชรเม็ดงามแห่งรัสเซียที่กลายเป็นดาวเด่นของงาน Aero India สองพันยี่สิบห้า งาน Aero India สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นที่เมืองบังกาลอร์ประเทศอินเดียปีนี้ทุกคนคาดหวังว่าจะได้เห็นเครื่องบินจากบริษัทใหญ่ๆทั่วโลก แต่น้อยคนที่จะคิดว่ารัสเซียจะมาพร้อมกับการเปิดตัวที่ช็อกโลก เพราะสิ่งที่ถูกเผยโฉมไม่ใช่เครื่องบินธรรมดาแต่มันคือเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ ห้า เวอร์ชันใหม่ ที่รัสเซียยืนยันว่าเป็นก้าวกระโดดด้านเทคโนโลยี และเป็นคำตอบโดยตรงต่อการครองอากาศของฝั่งตะวันตกอย่าง เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ และ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ทันทีที่ปรากฏตัวเครื่องบินรบลำนี้ก็ดึงดูดความสนใจด้วยรูปลักษณ์แบบล่องหนต่อเรดาร์ ดีไซน์ที่คมกริบพื้นผิวที่ออกแบบมาเพื่อลดการสะท้อนสัญญาณและโครงสร้างที่เต็มไปด้วยแนวคิดลดการตรวจจับจากฝ่ายตรงข้าม แต่ไม่ใช่แค่ภายนอกเพราะห้องนักบินยังมาพร้อมระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ จอแสดงผลใหม่และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่จะยกระดับการทำงานในสนามรบสมัยใหม่ หัวใจหลักของเครื่องบินคือเครื่องยนต์แรงขับเวกเตอร์รุ่นใหม่ ที่ทำให้สามารถบินพลิกแพลงและทำท่าทางที่ดูเหมือนจะท้าทายกฎฟิสิกส์ได้นี่คือจุดสำคัญเพราะมันไม่ได้แข็งแกร่งแค่เรื่องความเร็ว แต่ยังมีความคล่องตัวสูงในสถานการณ์ dogfight ที่เสี้ยววินาทีสามารถตัดสินแพ้ชนะได้ นักวิเคราะห์หลายรายมองว่านี่คือข้อความชัดเจนจากมอสโก พวกเขาไม่ได้แค่อยากแข่งขันแต่ต้องการเขย่าสมดุลโลก ในด้านอาวุธเครื่องบินรุ่นนี้สามารถบรรทุกทั้ง ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงสำหรับทำลายเป้าหมายสำคัญ และระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงทุกอย่างถูกเก็บไว้ในช่องอาวุธภายใน เพื่อลดการตรวจจับทางเรดาร์คุณสมบัตินี้ทำให้มันกลายเป็นแพลตฟอร์มที่หลากหลาย ทั้งภารกิจครองอากาศการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์และแม้แต่ปฏิบัติการทางทะเล สิ่งที่ทำให้ผู้ชมตะลึงจริงๆ คือการสาธิตบินสดในงานเครื่องบินรบของรัสเซียทะยานขึ้นด้วยความเร็วสูง จากนั้นก็แสดงการบินพลิกกลับแบบเฉียบขาดที่แสดงพลังของเครื่องยนต์และการออกแบบแอโรไดนามิก สื่อทั้งอินเดียยุโรปและอเมริกาที่อยู่ในงานต่างรายงานว่ามันคือข้อความประกาศว่ารัสเซียยังคงเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการการบินรบที่ไม่ควรมองข้าม แล้วเรื่องราคาล่ะ ตัวแทนจากรัสเซียเปิดเผยว่าราคาต่อหนึ่งลำจะอยู่ระหว่าง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับอาวุธและระบบที่เลือกติดตั้ง เพื่อเปรียบเทียบ เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐมีราคาประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องซึ่งหมายความว่ารัสเซียกำลังนำเสนอเครื่องบินที่มีศักยภาพทัดเทียม แต่ราคาถูกกว่าหรือใกล้เคียงและนี่อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับหลายประเทศ หลายชาติที่ไม่สามารถเข้าถึงเครื่องบินรบตะวันตกที่แพงลิบลิ่ว เริ่มจับตามองเครื่องบินรุ่นนี้อย่างจริงจัง อินเดียเวียดนามแอลจีเรีย และแม้แต่บางประเทศในตะวันออกกลางก็แสดงความสนใจ และหากรัสเซียเสนอแพ็กเกจที่รวมการฝึก การซ่อมบำรุงและการถ่ายทอดเทคโนโลยีมันจะยิ่งเป็นข้อเสนอที่ดึงดูดใจมากขึ้นไปอีก จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือรัสเซียเน้นว่าเครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อทนทานต่อสงครามอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งหมายความว่ามันยังคงทำงานได้แม้ระบบ จี พี เอส หรือสัญญาณดาวเทียมถูกก่อกวนจุดนี้ถือว่าสำคัญมาก เพราะสงครามสมัยใหม่เต็มไปด้วยการโจมตีไซเบอร์และการรบกวนสัญญาณ การเลือกเปิดตัวที่อินเดียไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะรัสเซียและอินเดียมีความสัมพันธ์ด้านการทหารมายาวนาน การเปิดตัวครั้งนี้จึงเป็นการส่งสัญญาณถึงโลกว่า ความร่วมมือระหว่างสองประเทศยังคงแน่นแฟ้น และยังเป็นการท้าทายสหรัฐกับพันธมิตรในเวลาเดียวกัน ราคาที่อยู่ในช่วง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ล้านดอลลาร์แม้จะดูสูงมากสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับตลาดการบินรบถือว่าแข่งขันได้ และมีศักยภาพที่จะถูกกดให้ต่ำลงถ้ามีการผลิตจำนวนมาก หรือมีสัญญาร่วมจากหลายประเทศ ซึ่งจะทำให้เครื่องบินรุ่นนี้เข้าถึงได้สำหรับประเทศกำลังพัฒนา นักวิเคราะห์หลายคนเห็นตรงกันว่า แม้มันอาจไม่เหนือกว่า เอฟ ยี่สิบสอง ในด้านความล่องหนหรือ เอฟ สามสิบห้า ในด้านเครือข่ายดิจิทัล แต่สิ่งที่ทำให้โดดเด่นคือความสมดุล ทั้งความคล่องตัวราคาความหลากหลายของอาวุธ และความเป็นอิสระทางเทคโนโลยี สิ่งเหล่านี้อาจทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกที่ทรงพลังสำหรับประเทศที่ไม่อยากพึ่งพาตะวันตกมากเกินไป สรุปแล้วสิ่งที่รัสเซียทำในงาน Aero India สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่โชว์เครื่องบิน แต่มันคือการเดินหมากเชิงกลยุทธ์ ที่ทำให้ทั้งโลกต้องหันกลับมามอง และตอกย้ำว่ารัสเซียยังมีบทบาทสำคัญในเวทีการบินรบโลก แล้วคุณละคิดว่าเครื่องบินรบรุ่นใหม่นี้จะกลายเป็นคู่แข่งที่แท้จริงของ เอฟ สามสิบห้า และ เอฟ ยี่สิบสอง ได้หรือไม่ หรือมันจะเป็นเพียงแค่การโฆษณาที่เลือนหายไปตามกาลเวลา นี่คือการเจาะลึกอีกครั้งจาก GearHub ช่องที่จะพาคุณไปไกลกว่าข่าวสาร และเปิดมุมมองใหม่ๆของโลกการทหาร ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วเจอกันใหม่ในภารกิจต่อไป คุณอยากให้ผมทำชื่อคลิป Title คำอธิบาย Description และ Hashtag Hashtag เป็นภาษาไทยสำหรับวิดีโอนี้ด้วยไหมครับ เข้าใจแล้วครับผมมาจากแปลสคริปต์ YouTube นี้เป็นภาษาไทยเต็มรูปแบบความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำ โดยยังคงโครงสร้างเดิมไว้คือมีฮุก สามสิบ วินาทีแรก intro ของช่อง GearHub และไม่มีหัวข้อหรือการเน้นตัวอักษรนะครับ คุณเคยจินตนาการไหมว่ามีเหตุการณ์ที่รัสเซียทำให้ทั้งโลกต้องอึ้งกับเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยที่สุด จนแม้แต่มหาอำนาจทางทหารรายใหญ่อย่างสหรัฐก็ต้องจับตามอง นั่นแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในงาน